มีเด็กที่ไหนมาวิ่งเล่นตรงนี้ล่ะเนี่ย อุ้ย เย้ แตะมือหม่ามีหน่อย ว้า อุ้ย
ให้มันมีนั่งด้วยไหมคะ
ลาวแอนลาวร้องให้จบสิครับ
We were on a bus.
โอ้โห อุ้ย
ให้มันมีนั่งด้วยไหมคะ
ลาวแอนลาวร้องให้จบสิครับ
We were on a bus.
โอ้โห